โยเบสไปไหนโย
ไอ้เนี่ยกลับบ้านไปแล้ว
โย โยเบสไปไหนเบสไปไหน เพื่อนที่กดเพื่อนที่อยู่เสามึงไปไหนโย
ไม่รู้มันหลงไอ้เบสอะ
อ๋อหลงเหรอ อ๋อ ทันควันเลยนะ ทันควันเลย
ว่าแล้วไอ้แม็ก
ไม่ได้นะเราอะ
กูจะมาฆ่ามึงกดแล้วเดี๋ยวไม่ทำ ไอ้แบบเอ้ย
จะยอมดีๆจะโดนกระทืบก่อนแล้วก็ขายวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมต้องเป็นกับดิวด้วยวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โชคร้ายมึงนะ
คือเป็นกับดิวอ่ะคนแม่งพุ่งเป้าหาดิวอ่ะแค่มันคือยังไม่แน่ชัดก็โหวตดิวอ่ะบางทีอ่ะ จบเลย
สีแดงไง
คือช็อตเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้โยอ่ะโยไม่ต้องรีบซ่อมก็ได้เว้ย เพราะว่ามันเหลือแค่10 วินิดๆเองอ่ะ รอ
ไอ้ผีเหี้ยไอ้ตัวนี่หว่าไอ้สัตว์ไอ้ผีเหี้ยไอ้ตัวไอ้สัตว์
ไม่งั้นอาจจะชนะได้นะแบบเผื่อกล้องมาไม่ทันอะไรเงี้ย
กูจะส่งซิกพี่แม็กแล้ว
กูอยากเป็นกับมึง
สแกนไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นแหละฆ่ากูพี่เบส
ไม่ใครอยากเป็นกับกูเลยด้วยเหี้ย
พี่ดิว
ไม่ใช่ผีแดงนะไอ้สารเลว
เบส มุกที่มึงตายอ่ะมุกที่มึงตายอ่ะมุกเดียวกับกูเลย
ไม่ กู
เล็งมึงนานแล้วโยแต่ไม่มีคนโหวตกัน
ผมมาเล็งพี่โยนานแล้วเว้ยแต่ไม่มีใครโหวต
คือสีอะไรเนี่ย
สีเขียวสิสีเขียวโอ้โหหมอกล้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรอกหมอกล้อง
เขาอาจจะสงสัยมึงอยู่มึงใส่ความหรือเปล่า
โอ้โห
คืองี้คือกูก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าโยอ่ะมันสวนลงไปข้างล่างนะซึ่งระยะเวลาคือมันนานมากพอไม่คือแบบนานมากอ่ะคือโยไม่ควรอยู่ข้างล่างล่าง อะไรอะข้างล่างขวาอ่ะคือโยมันควรขึ้นมาได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้เป็นเลย
ก็ระแวงโยไว้อยู่แล้วไงแต่คือตรงนั้นอ่ะมันไม่มีคนไปโกดคือตั้งใจต้องไปโกด
อีข้างล่างขวาอยู่นานได้เว้ยกูเคยอยู่อย่างนั้นนานๆกันได้แล้ว